สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน Cancel Recoilless ขั้นที่ 2 นะครับ บางคนก็รู้วิธีแล้วแต่กดผิดก็มี ผมจะทำแบบปกติให้ดูก่อนแบบที่ทุกคนรู้ Cancel Recoilless ก็คือยิงออกไปปุ๊บ เปลี่ยนกระสุน ใส่กระสุนกดตัว C ลุกแล้วมายิงต่อใช่ไหมครับ แต่อันนี้ผมจะ Cancel จังหวะใส่กระสุนด้วย ผมจะกดให้ดูก่อน Cancel ใส่แล้วก็ลุก อันนี้จะเป็นจังหวะที่ไวกว่าครับ เพราะว่ามัน Cancel 2 ขั้นตอน แต่วิธีกด บางคนก็ยังกดผิดอยู่ ผมจะทำให้ดูที่เขากดก็คือปุ๊บ อันนี้คือวิธีที่ผิดนะ กด CR ปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็ ยังไม่ได้ถึงขั้นไวกว่าเดิม ถ้ากด CR วิธีที่ถูกต้องก็คือ ปุ๊บ RC ใส่กระสุนแล้วค่อยกดตัว C ลุก คือเอาง่ายๆก็คือต้องกดตัว R ก่อนกดตัว C ครับ แล้วต้องกดให้ไว กดให้ จังหวะ
Super Earth's finest back in action.
ต่อกันไปเลย ให้เพื่อนๆลองไปฝึกกดดู นะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เรา cancel recoilless ขั้นที่ 2 กันไปแล้ว รอบนี้ผมจะมาสอนอีกท่าหนึ่งที่ผมพัฒนามาจากท่าเมื่อกี้เอง รอบเมื่อกี้เรากด RC แต่รอบนี้เราจะกดอีกแบบหนึ่ง แล้วก็เป็นท่าที่ ไม่มีใครใช้เลย นอกจากผม เพราะว่าผมคิดขึ้นมาเอง น้องๆในทีมที่รู้เขาก็ไม่ค่อยชอบกดกัน เพราะว่ากดไม่ถนัด แต่ความเร็วก็คือเท่ากัน ผมจะกดให้ดู RZ C เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนจากตัว RC เป็นตัว RZ เปลี่ยนจากตัว C เป็นตัว Z นั่นแหละ ง่ายๆ ลองไปทำตามกันดูได้ครับ